สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกสามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์ กลุ่มเนื้อหาแต่วันที่ 16 กรกฎาคมถึง 31 กรกฎาคม 2566 ค่ะ เราจะเริ่มต้นกันที่ชาวราศีพิจิกคนมีคู่นะคะ พลังงานไพ่ของชาวพิจิกค่ะ ท่านได้ไพ่ ราชาดาบนะคะ9ถ้วย ไพ่สเตรน 8ดาบ ไพ่พระสังฆราช พลังงานไพ่จะเล่าเรื่องราวในแง่ของ ความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนมันหาทางออกไม่ได้นะ ไพ่8ดาบเนี่ยผ้าปิดตาดาบ ล้อมกรอบ ก็เหมือนความหมายว่ามืด8ด้านเลยกับปัญหานะคะ ไพ่ราชาดาบกับไพ่9ถ้วยไพ่สเตรนน่ะจริงๆแล้วพวกคุณน่ะรักกันมาก รักกันมากแต่มันอาจจะเป็นอุปสรรคปัญหา ในหลายๆบทบาทอาจจะเป็นเรื่องของ หนึ่งนะเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ที่ไม่เห็นด้วย ในการที่จะ เลือกคนนี้มาเป็นคนรัก หรือแม้กระทั่งบางท่านเป็นดวงภาพรวมนะคะ อาจจะเพราะตัว คนรักของชาวพิจิกเนี่ย8ดาบไม่สามารถ แก้ไขปัญหาเก่า ยุติความสัมพันธ์กับคนเก่าได้ทั้งที่ก็รักชาวพิจิกมาก เพราะอะไรไพ่พระสังฆราชก็ด้วยที่เขาอาจจะยัง มีความ เขาเรียกว่ารับผิดชอบ ตามหน้าที่ที่เขาจะต้องดูแลคนเก่ารักเก่า นะคะนั่นก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้น กับสภาวะความรักของชาวราศีพิจิกณตอนนี้ นะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดเพิ่มในแง่ความรู้สึก ของคนรักชาวพิจิกค่ะ ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับชาวพิจิก6ดาบค่ะเป็นลักษณะคน ขับเคลื่อนบอลลูนก็แปลว่าเขาอยากเดินทาง มาหาท่านแต่ณตอนนี้เขาก็ยังทำไม่ได้เป็นภาพคนนอน ก็หมายถึงอาจจะเจอภาวะ ปัญหาที่มันไม่สามารถเคลื่อนตัวได้หรือมันนิ่งมันอยู่ในสภาวะที่ ทุกข์ทรมานนะไพ่ใบนี้คืออยากมาใจจะขาดแต่มันมาไม่ได้ ประมาณนั้นนะคะไพ่3ถ้วย อยากเฉลิมฉลองกับท่าน อะไรประมาณนั้นเริ่มเครียดแล้วค่ะ สี่ถ้วยเขาจัดการปัญหาเขาไม่ได้นะคะ ไพ่ใบถัดไปค่ะ สองถ้วยเขาจะบอกเลยว่าเขาอะรักท่านมากๆนะรอเขาก่อนมันเหมือนกับท่านกับเขาอะเป็นคู่กันแล้วล่ะ ลักษณะหยินหยางนะคะเราก็จะเห็นแต่ชุดนี้จะเป็นสี ฟ้ากับสีทอง ถ้าหยินหยางชุดอื่นก็จะเป็นดำกับขาวอะนะคะมันเหมือนกับ เป็นคู่กันนั่นแหละนะคะเขามองว่าท่านเนี่ยเป็นคู่เขาแล้วล่ะเพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลา ในปัญหาของเขาที่เขาจะต้องเคลียร์นั่นเองนะคะนี่คือเขาอยากจะบอกว่า เขารักท่านเสมอแต่อยากให้ท่านน่ะ เข้าใจเขารอเขาก่อนนะ ประมาณนั้นค่ะมาดูความรู้สึกคนพิจิกบ้างล่ะพิจิกนึกอย่างไรอ่ะคิดอย่างไรล่ะไพ่เดอะฟู ชาวพิจิกท่านเริ่มที่จะ <laughs> เอามืออุดหูไม่อยากฟัง เดอะฟู ถ้า เขาเรียกว่า ปฏิบัติไม่ได้ ก็ไม่ต้องมาพูด แรง <laughs> แรงนะเนี่ยคนพิจิก บอกว่าถ้า ทำไม่ได้นะจัดการไม่ได้หรือแก้ปัญหาตัวเองไม่ได้ฉันไม่อยากฟังละ อุดหู หรือก็ผมไม่อยากฟังละคำแก้ตัวหรือคำอธิบายใดๆทั้งสิ้น นะคะก็คือชาวพิจิกเริ่มที่จะ ไม่พอใจ นะคะแล้วจะยังไงอีก ชาวพิจิกบอกฉันก็จะไปโฟกัสกับการทำงานการทำมาหากินหรือเผลอๆไม่แน่มีใครเข้ามาใหม่ฉันก็อยากจะคุยผมก็จะเปิดโอกาสให้ผมฉันก็เปิดโอกาสให้ฉันอัศวินเหรียญคุยกับคนใหม่ก็ได้เปลี่ยนเลยทีนี้ชาวพิจิกท่าน คิดอีกแบบหนึ่งเลย นะคะท่านเริ่มที่จะไม่แคร์คนคนนี้อีกแล้วอ่ะถ้าเขายังไม่จัดการ ในความชัดเจนได้ชาวพิจิกพร้อมที่จะ move on น่ะ นะคะ โอเค มาดูว่าเขาจะจัดการได้ไหมความสัมพันธ์ คุณกับเขาจะเป็นอย่างไรกันต่อนะคะดูแนวโน้มความสัมพันธ์ ไพ่บอกว่ายังไง Wheel of Fortune คู่ชะตาฟ้าลิขิตแหละ หนึ่งถ้วย อาจารย์ว่านะพอท่านแบบ ขึงขังเข้มแข็งขึ้นมาเขาก็อ่อนเลย เขาจะต้องจัดการนะคะ เนี่ยค่ะหกไม้ ภาพคน ขี่ม้าสีทอง ความสำเร็จมาแล้วค่ะ จัดการแล้วค่ะ ความสำเร็จ ความรักที่จะต้องเปิดตัวค่ะ Page of Cup ในที่สุดเขาก็ทำความชัดเจนให้ท่านได้อย่างแน่นอน Knight of Cup เป็นภาพผู้หญิงถือถ้วยคือความสุขคุณชนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นชายเป็นหญิง เป็นเพศที่3ได้ทั้งนั้นต้อง เขาเรียกว่า ประยุกต์เข้ากับดวงของตัวเองนะคะ นะคะ ในที่สุดท่านก็สมหวังในรัก โอเค เรามาดู ไพ่ Romance Angel สรุปจากไพ่ Romance อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไพ่นางฟ้า Romance Angel ว่ายังไง Worth waiting for คุ้มค่ากับการรอคอยนั่นแหละค่ะ Passion สวยค่ะ ในที่สุดแล้ว ก็เหมือนที่บอกเลยว่าท่านสมหวังในรักอย่างแน่นอน ขอข้อความอีกนะคะ ขอข้อความจากไพ่กุญแจ Key of the Love บอกว่ายังไง ไพ่บอกว่ายังไง ไพ่บอกปมอดีต อีกใบค่ะ โสดสโมสร ก็เหมือนกับถ้าเราแปล เป็นเนื้อเรื่องออกมานะคะ ข้อความจากเขาเขาต้องบอกว่าโอเคอะ ฉันจัดการให้คุณได้แล้วนะ อดีตอะไรที่มันเป็นปมเป็นปัญหาอยู่เนี้ย เคลียร์แล้วนะ ตอนนี้โสดแล้วนะ พร้อมที่จะเปิดตัว เป็นเหมือนกับเครื่องไอ้โน้ตดนตรีอะค่ะ มันเป็นลักษณะของความสุขอะ พร้อมที่จะหลั่นล้า พร้อมที่จะเริ่มกับคุณแล้วนั่นเอง นี่คือข้อความ จากคนของชาวพิจิกคนมีคู่ค่ะ โอเค เรามาต่อด้วยดวงคนโสดนะคะ คนโสดชาวพิจิกนะคะ พลังงานไพ่ อัศวินไม้ค่ะ คนโสด ท่านน่าจะเจอใครสักคนที่ รูปร่างดี ถ้าผู้หญิงคุณก็จะเจอผู้ชายหุ่นประมาณนี้เลย ดูเท่ดูดีแบบ โปรไฟล์ดีด้วย การงานเนาะ การงานมั่นคง ขยันทำมาหากิน หรือถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณเจอผู้ชายแบบนี้ หรือถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะเจอผู้หญิงทำงานเก่ง หุ่นดี smart เหมือนกัน ผู้หญิงก็ smart ได้ ไม่ใช่ผู้ชาย smart อย่างเดียวนะ นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ พลังงานอัศวินไม้เนาะ ธาตุไฟ หรือ ธาตุน้ำก็ได้ Page of Cup จะมีคนเข้ามาพูดคุยได้แน่นอนนะคะอาจจะเจอกันเพราะเรื่องของการติดต่อในเรื่องงาน เป็นลูกค้าท่านเป็นเพื่อนร่วมงานก็ยังได้หรือเป็นระดับหัวหน้าท่านก็ได้ด้วยนะ มีการเริ่มจะพูดคุยกับใครใหม่ๆแล้วค่ะชาวพิจิกแล้วยังไงอีก ไพ่บอกว่ายังไง The Chariot และบางท่านก็อาจจะเจอคนทางไกล คนละจังหวัดหรือคนละประเทศหรือเจอพวกที่ทำอาชีพเกี่ยวข้องกับ ทหารตำรวจวิศวกรช่างหรือเกี่ยวข้องกับยานยนต์โลจิสติกก็ว่าไปเกี่ยวข้องกับ Export Import คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนั่นแหละค่ะ อาจจะเจอแบบนั้นหรือแม้ก็อาจจะแปลเป็นชาว กรกฎก็ได้ด้วยที่ท่านจะเจอนะ รู้สึกคนนี้เข้ามาจะทำให้ท่านรู้สึกแบบพึงพอใจค่ะไพ่ Chariot ชุดนี้เป็นสิงโตนะ เป็นคน แบบที่กิ่งตามนานคือเทพเอเลสนะสิงโตที่ก้าวย่างแบบสง่างามนั่นแหละท่านจะเจอคนที่ดูดีโปรไฟล์ดีมาก นะคะแล้วยังไงอีกชาวพิจิก ว้าว สองถ้วย เป็นภาพความรักที่ประทับใจมาก แบบ ตกลงปรงใจกันแบบเร็วมากเลยอ่ะ ราชาดาบ ความสำเร็จในความรักความมั่นคงแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือโอเคอะไรประมาณนี้นะคะไพ่ราชาดาบจะเป็นลักษณะไพ่พระราชานั่งบัลลังก์ นะคะเพราะฉะนั้นถ้ามองความรักก็คืออาจารย์มองว่าคนที่เข้ามา ทำให้ชาวพิจิกเนี่ยมั่นใจและเลือกและตัดสินใจเลยอ่ะเพราะปกติท่านก็จะเป็นคนที่ค่อนข้าง ละเอียดนะอาจารย์ว่าชาวพิจิกละเอียดรอบคอบเลยแหละไม่ได้แปลว่าจะรักใครง่ายๆแต่พอสองถ้วยขึ้นมานี่อาจารย์ชักประหลาดใจเลยแสดงคนนี้ต้องประทับใจท่านมากๆเนาะ อ่ะเรามาดูแล้วความสัมพันธ์เนี่ยจะไปยังไงกันต่อนะสำหรับรัก ใหม่ของคนโสดอ่ะทำไมยังมี Devil ล่ะทีนี้ Page of Wands 9 ดาบ Empress ใบสุดท้ายค่ะ3 ดาบ คืออาจารย์มองอย่างนี้นะถามตัวท่านเองก่อนนะชาวพิจิกคนโสด ว่าโสดจริงหรือเปล่าตัวท่านน่ะนะ บางท่านก็โสดไม่จริงอาจารย์แปลอย่างนี้เลยนะ คำว่าโสดเนี่ยคือไม่ใช่ เลิกกัน ไม่มีความสัมพันธ์ทางกายภาพแต่ ทางจิตใจ ยังเจ็บปวดอยู่นั่นก็ยังลืมไม่ได้นั่นก็ถือว่าไม่โสดนะโสดนี่คือต้องโสดสนิทหรือบางท่าน ก็ ไม่มีความรู้สึกต่อกัน แต่ก็ยังต้องรับผิดชอบ อะไรประมาณเนี้ยเหมือนอาจารย์มองชาวพิจิกบางท่านจะเจอปัญหาแบบนี้ ว่าตัวเองอ่ะจะตัดสัมพันธ์เก่า ที่ตัวเองกับคนนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรยุ่งเกี่ยวกันแล้วนะแต่มันแค่ ธุรกิจไหมความรับผิดชอบบางอย่างทำให้ชาวพิจิกอ่ะ หนักใจ นะหรือแม้กระทั่งที่ท่านจะเจอนะทีเนี้ยบางคนที่เข้ามาเนี่ย ก็อาจจะเจอปัญหาแบบนี้ว่าคนที่เข้ามาเนี่ย อาจจะไม่โสดจริง อาจจะมีพันธะ ที่ปลดล็อกยังไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องดูดีๆค่ะ ต่อให้คุณจะพึงพอใจ อะไรกันขนาดไหนก็ตามมันจะมีปัญหาตามมานะคะ อาจารย์ขอเพิ่มอีกสัก2ใบนะว่า ท่านกับเขาเนี่ยจะ ยังแก้ไขปัญหาได้แล้วก็ ประคับประคองความสัมพันธ์ไปต่อกันหรือเปล่านะ6ถ้วยค่ะแสดงว่ายังไปต่อนะ Page Pentacle ยังไปมาหาสู่กันได้ยังเริ่มที่จะเหมือนกับ ให้ความรักกันมากขึ้น ไม่มีวันเบื่อหน่ายหรอกค่ะถ้าเป็นแบบนี้แต่แค่ปัญหาเก่าๆไม่ว่าจะของท่านหรือของเขา6ถ้วยอาจจะต้องใช้เวลาในการแก้ไขค่ะ นะคะ เป็นประเด็นพอสมควรชาวพิจิกคนโสดลองดูนะคะไพ่ออกประมาณนี้โอเคค่ะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ